สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีอีโคคาร์สวยๆมาฝาก 1 คันนะครับ คันนี้ไมล์แท้ 51,000 กิโลเมตรนะครับ Nissan ALMERA อีโคคาร์ปี 2017 นะครับ 189,000 บาทนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทได้ครับ ผ่อน 3,900 โดยประมาณ ใครที่สนใจอยากได้รถใช้งานอีโคคาร์นะครับ ไมล์แท้ 51,000 กิโลเมตรนะครับ สีสวยสภาพดีเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่ใช่รถจมน้ำไม่ใช่รถน้ำท่วมนะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้ปี 2017 Eco Car 189,000 บาทนะครับ รถสภาพโดยรวมพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน จะสดจะผ่อนเตรียมตัวมาได้เลยครับ สีดำสวยๆ จัดทรงใส่ล้อมางามๆนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ Eco Car นะครับ คันนี้เติม E20 ใช้ได้สบายๆครับ มาดูได้ครับ มาลองขับได้เลยครับ จะสดจะผ่อนสนใจแบบไหนจัดไปครับ ภายในเป็นเบาะ ผ้านะครับ แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ คันนี้เครื่อง1,200ตัว E นะครับ ปี 2017 นะครับ ไมล์แท้ 51,000 กิโลเมตรนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำทนดูแลง่ายประหยัด ใครที่สนใจนะครับ ได้รถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงไฟฟ้านะครับ อีโคคาร์ที่มีพื้นที่นะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับกว้างพอประมาณนะครับสำหรับ อีโคคาร์แล้วก็ทนดูแลง่ายประหยัดนะครับเติม E20 ก็ได้นะครับรถสภาพสมบูรณ์นะครับมาชมได้มาเช็คได้มาลองขับได้เลยครับไปดูรถทดลองขับนะครับอยู่ที่บางแคตลิ่งชันย่านนั้นนะครับรถโดยรวมก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสภาพดีราคาน่าสนใจสดผ่อนก็ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมของสมาชิกหรือใครอยากไปลองขับดูก็ไปได้นะครับหน้าเดิมท้ายเดิมครับไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับรถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องกฎหมายครับถูกใจเข้าใจสนใจก็มาชมมาเช็คได้นะครับรุ่นนี้หาข้อมูลได้ครับตามแฟนกลุ่มแฟนเพจของ Almera นะครับโดยรวมก็น่าสนใจมากๆนะครับอะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลมีได้ทั่วไปนะครับสำหรับนิสสันก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจกับราคาและสภาพนะปี 2017 นะครับตัวนี้สีดำสวยๆนะครับนี่เลยครับออกแบบนี้นะครับสำหรับด้านหลังก็จะมีชุดแต่งมาให้นะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับสนใจคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับมีเบอร์โทรให้ติดต่อนะครับไลน์ก็ได้โทรก็ได้ติดต่อมาได้เลยครับ